ได้ปูนาสดๆ มาทั้งทีก็ต้องเมนูนี้เลยครับ ปูอ่อง หรือกำเมืองฮ้องปูอ่องนะครับ บอกเลยว่าผมกับแม่บ้านนี่ชอบกินเมนูนี้มาก แต่ที่เขาทำขายกันเนี่ยแทบจะไม่มีเจ้าไหนโดนใจเลย เพราะมันทำยาก ใช้เวลานานและใช้จำนวนปูเยอะสุดๆ หลายๆ ที่เขาก็เลยผสมไข่ผสมแป้งนะครับ เอาจริงมันก็ไม่ผิดนะ แต่มันบ่ลำครับ บางเจ้าก็ใส่นักเกิน ต้องใส่ในปริมาณที่พอดีนะครับผม หลังจากที่เราได้ปูมาเนี่ยก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย เปิดฝากระดองออก แยกมันปูมันออกมา นำมาผสมกับไข่แดงสักสามฟองนะครับ ใส่เกลือ คนให้เข้ากันแล้วเอากระดองมันไปปิ้ง ระหว่างนี้ก็ค่อยๆ บรรจงหยอดมันปูลงไป ระวังทำหกนะฮะ เสียดาย ค่อยๆ ย่างด้วยไฟอ่อนไปเรื่อยๆ นะครับ จนมันสุก แค่นี้ก็เสร็จพร้อมเสิร์ฟ เอาไปรับประทานกับข้าวนึ่งได้เลย บอกเลยข้าวเหนียวเป็นโลก็ไม่พอครับ เมนูนี้ จิ้มจ้วกซวกเข้าไป ปะโถ อร่อยเหาะ ลำขนาดครับผม